สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับผมมาติดตามข่าวสารของแมนยูกันนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม กันยายนนะครับ วันนี้วันพุธเรามาติดตามเกาะติดเรื่องราวต่างๆของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับแม่จะบ้าตายรายวันกันเลยทีเดียวเชียวนะ อุตส่าห์ชนะได้แล้วแบบสวยๆเมื่อคืนนี้นะครับ พี่แกก็ยังทำคอนเทนต์ให้เราได้ลุ้นกันอีกสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ เอาจริงน่าสงสารเหมือนกันนะคือสงสารไม่รู้จะสงสารยังไงแล้วนะครับ คือนักเตะก็คงจะเซ็งตัวเองเหมือนกันแหละว่าทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยนะฮะ ก็ทำ own goal เข้าไปในเกมอังกฤษชนะสกอตแลนด์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไม่มี own goal ก็ clean sheet ไปแล้วสวยๆ ก็แถมให้สักหน่อยนะครับ ซึ่งแน่นอนพอมีคอนเทนต์แบบนี้ก็โดนแซวโดนวิจารณ์กันอีกยกใหญ่สำหรับแม็กไกวร์นะครับ เกเรต เซาเกตออกมาให้ความเห็นว่าสิ่งที่แม็กไกวร์กำลังประสบพบเจอตอนนี้เนี่ยมันแย่มากจริงๆนะครับแล้วนักเตะก็โดนสิ่งรอบตัวเล่นงานรุนแรงจนเกินไป ผมว่ามันก็กระทบกันหมดนะ ทีมชาติฟอร์มไม่ดีก็กระทบมาถึงสโมสร สโมสรไม่ดีก็กระทบถึงทีมชาตินะฮะ ก็เลยต้องหยิบยกมาพูดถึงกันเพราะนักเตะสภาพจิตใจเนาะ นักเตะคนเดียว เล่นให้กับสององค์กร ความกดดันเรื่องของสมาธิเรื่องของผลงานต่างๆ มันก็ลิงก์ซึ่งกันและกันนะครับ เซาเกตก็บอกว่าแกไม่เคยเจอนักเตะคนไหนโดนแฟนบอลถมถุยหนักขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ ตั้งแต่ทำงานฟุตบอลมาเนี่ย ทั้งที่เป็นนักเตะที่พาทีมชาติอังกฤษไปได้ไกลมากๆนะครับ ในรอบหลายปีหลัง แล้วก็เป็นหนึ่งในแข้งที่สำคัญที่สุดในทีมนะครับ เซาเกตก็บอกว่านักเตะซีเนียร์ในทีมเนี่ยสำคัญทุกคน ซึ่งแม็กไกวร์ก็เป็นคนที่ไม่ควรมองข้ามเลย ในมุมมองของแฟนสกอตแลนด์เขาเข้าใจ ถ้าเกิดแฟนสกอตแลนด์จะแบบ ถมถุยหรือว่าวิจารณ์หรือว่าจะตะโกนด่าทออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นแฟนบอลคู่แข่ง แต่ กับเรื่องของกูรูฝั่งอังกฤษพวก commentator ต่างๆฝั่งประเทศตัวเองเนี่ยเขาก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องวิจารณ์ซะไม่มีชิ้นดีขนาดนั้นนะครับทำอะไรก็ผิดไปหมดทำอะไรก็โดนจับจ้องไปหมดจนตอนนี้แม็กไกวร์แค่เปลี่ยนตัวลงมาก็มีเสียงโห่ใส่มีเสียงหัวเราะใส่แล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเห็นใจ ขณะที่คริสวอร์เดลอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษอีกคนนึงก็คิดว่าวันนี้แม็กไกวร์ไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดเลยนะครับไม่ได้ทำผิดอะไรร้ายแรงไม่ได้เสียบอลบ่อยๆแล้วก็ประตู own goal ลูกนั้นเนี่ยมันแทบจะเป็นความผิดพลาดครั้งเดียวในเกม เขามองว่าถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยสงสัยแม็กไกวร์จะต้องหลบจากสปอตไลท์ไปเล่นในลีกอิตาลีอะไรแบบนั้นแล้วมั้งที่เหมาะกับ speed ของเขาที่ไม่ได้รวดเร็วมากนะครับแล้วก็ให้เขาได้ออกบอลจากแนวลึกในแบบที่เขาถนัดจริงๆและคงไม่ต้องมาโดนด่าเสียหายๆแบบนี้นะฮะเพราะว่าอยู่อังกฤษยังไงก็โดนจับจ้องถ้าเกิดไปเล่นลีกอื่นก็คงจะโดนจับตามองน้อยลงเสียงวิจารณ์น้อยลงแล้วก็น่าจะเรียกฟอร์มกลับมาได้ นะฮะก็ถือว่าน่าเห็นใจเอาใจช่วยแล้วกันแม็กไกวร์นะครับเขาก็ทำดีที่สุดแล้วเพื่อประเทศชาติแต่พอมันมีคอนเทนต์แบบนี้มันก็นะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะโดนคอมเมนต์นะครับ อ่ะขณะที่ ตามที่เราได้หยิบยกเรื่องราวนี้ไป รายงานแล้วเมื่อวานนะครับเกี่ยวกับดีลสปอนเซอร์คาดหน้าอกรายใหม่ วันนี้ทางสโมสรก็ระบุออกมาผ่านสื่อแล้วนะครับว่าอ่ะตกลงกันได้แล้วจริงๆเซ็นเรียบร้อยแล้วกับทาง Snapdragon นะครับแบรนด์ในเครือของ Qualcomm บริษัทด้านเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากสหรัฐนะครับโดยดีลนี้มีมูลค่าสูงถึงหกสิบล้านปอนด์ด้วยกันนะครับอันนี้ต้องชมไปที่ทีมบริหาร ที่เดินหน้าปิดดีลได้สำเร็จสักทีนะครับต่อจากดีลกับ Adidas เนาะเพิ่งบรรลุข้อตกลงกันไประยะเวลาสิบปีเมื่อแค่ราวๆหกสัปดาห์ก่อนเท่านั้นเองนะครับปิดบิ๊กดีลนั้นได้กับ Adidas มาปิดอันใหม่กับ Snapdragon นะฮะก็ เป็นบริษัทลูกของ Qualcomm นะครับแล้ว Qualcomm เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับสโมสรมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีก่อนเป็น global partner ซึ่งกันและกันนะครับทำให้ดีลจบกันได้อย่างลุล่วงนะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ตัว Snapdragon เนี่ยที่เป็นบริษัทลูกเป็นแบรนด์ลูกเนี่ยจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกรายใหม่ให้กับทีมตั้งแต่ซีซั่นหน้าเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ให้เงินสนับสนุนหกสิบล้านปอนด์ต่อปีก็คือจะเยอะกว่า TeamViewer ของเก่าถึงสิบสามล้านปอนด์ต่อปีนะครับเพราะ TeamViewer ให้สี่สิบเจ็ดโดย TeamViewer เนี่ยเขาก็ไม่ได้หายไปเลยนะครับเขาก็จะลดบทบาทลงไปเป็น global partner กับสโมสรเท่านั้นแต่ว่าจะไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนหน้าอกเสื้อนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่าจะจัดรูปแบบการวางโลโก้อย่างไรเพราะว่า โลโก้ Snapdragon มันเป็นอย่างนี้เนาะมันมีทั้งตัว ภาพแล้วก็ตัว text นะครับ ไม่รู้ว่าจะจัดวางแบบนี้เลยไหมเป็นแบบ ภาพใหญ่หน่อย text อยู่ข้างล่างแล้วก็มี Qualcomm ห้อยติ่งนะครับหรือว่าจะเป็นแค่ ภาพอย่างเดียว text อย่างเดียวก็สุดแล้วแต่นะฮะ อีกเรื่องสำคัญที่เจมส์ ตักเกอร์จาก Telegraph เขามีการยืนยันออกมานะครับก็คือเจดอนซานโชและเอริกเทนฮากมีการเข้าพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ตามที่สื่อหลายๆเจ้ารายงานนั่นแหละช่วงวันจันทร์น่าจะมีการคุยไปแล้วนะครับ และไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้โพสต์ของซานโช ที่ตอนนั้นออกมาบ่นจนเป็นข่าวใหญ่อะเมื่อสัปดาห์ก่อนที่แบบผมเป็นแพะรับบาปผมจะไม่ทนอีกต่อไปอะไรเงี้ยโพสต์นั้นหายไปแล้วนะครับโดนลบออกจากหน้า Twitter หรือว่าหน้า X ส่วนตัวของนักเตะไปแล้วด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน topic หลายๆอย่างที่เทนฮากจะโดนสื่อจ่อไมค์ถามแน่นอน ใน press con ก่อนเกมกับไบรตันนะครับคือเหมือนเบรกทีมชาติหนนี้มันมีประเด็นเยอะเหลือเกิน ที่ต้องพูดถึงกันนะครับเขาบอกว่าประมาณ สี่ห้า ข้อที่เทนฮากต้องมาตอบคำถามนักข่าว ทั้งเรื่องของการจิ้มใช้งานปีกขวาจะใช้ใครนะครับในการเจอกับไบรตันซึ่งตอนนี้ปีกขวามีปัญหาเยอะเรื่องการพูดคุยกับซานโชสรุปข้อสรุปเป็นอย่างไรเป็นแง่บวกหรือว่าแง่ลบนะครับเรื่องวุ่นวายของอันโตนี่ ถึงไหนแล้วบ้างจะได้กลับมาหรือเปล่านะครับเรื่องอาการบาดเจ็บของกองหลังหลายๆคนลุคชอวารานรวมไปถึงเมสันเมาส์อีกนะครับมาลาเซียอีกและก็แนวทางที่จะใช้ในการปราบไบรตันก็ต้องยอมรับว่าไบรตันหลังๆเข้ามาดีนะครับปีที่แล้วเราก็แพ้เข้ามา ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับแล้วตอนนี้ทีมเรากำลังเป๋ๆอยู่ด้วยเทนฮากก็ต้องเตรียมคำตอบเอาไว้ใน เนี่ย สี่ห้า ข้อตรงนี้เพื่อชี้แจงกับนักข่าวนั่นเองนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ชัวร์แล้วน่าจะเป็นการที่เทนฮากน่าจะใช้ปีกขวาเท่าที่มีอยู่ในทีมต่อไปก่อนนะครับ คงไม่มีการเสริมใครเข้ามาใหม่แล้ว และข่าวเชื่อมโยงกับอันวาเอลกาซีก็โดนปัดตกไปแล้วโดยสื่อใหญ่ๆหลายๆเจ้านะครับ โดยเฉพาะอย่างไซมอนสโตนจาก บี บี ซี ก็บอกแล้วว่า ไม่มีความสนใจในตัวเอลกาซีนะครับ ข่าวที่ออกมามันมาจากการที่เอเย่นของนักเตะเอาชื่อมาเสนอขายเฉยๆ เพราะว่านักเตะฟรีเอเย่นเนาะ ก็ไม่ได้มีสังกัดนะครับ ก็เลยเอามาเสนอแมนยูเอาไหมล่ะ ตอนนี้มีปัญหาปีกขวาอยู่ แต่ว่าสโมสรไม่เล่นด้วยนะครับ บอกไม่เอา และอีกอย่างหนึ่งทีมก็มีตัวเลือกในการทดแทนตำแหน่งนี้ได้หลายคนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ สื่ออย่าง Athletic ยู เค บอกมา ต้องไม่มองข้ามพวกฟาคุนโดเปสตรีนะครับบรูโน่แฟร์นันส์ก็เล่นขวาได้ ถึงจะไม่ค่อยเป๊ะปังเท่ากับเล่นตรงกลางเท่าไหร่นะครับเมสันเมาส์ก็เล่นขวาได้นะครับ หรือแม้กระทั่งอเลฮันโดรกานาโชก็สามารถเล่นปีกขวาได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าเล่นปีกขวาไม่อันตรายเท่าเล่นปีกซ้ายแล้วตัดเข้ามายิงนะครับสำหรับอเลฮันโดรกานาโชนะ เออก็ปัญหาเยอะช่วงนี้อดทนนิดนึงนะครับ แต่คนที่เริ่มจะมีอนาคตสั่นคลอนเนี่ยก็ได้แก่อองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับล่าสุดมีรายงานออกมาจากแซมลัคเฮิร์ส นักข่าวจาก แมนเชสเตอร์ Evening News ก็ระบุว่า สโมสรมีท่าทีที่จะปล่อยมาร์ซิยาลออกจากทีมได้เหมือนกันนะครับ คือไม่ใช่ว่าจะปล่อยวางแบบนี้ต่อไปนะ คือถ้าเกิดไม่ดีอ่ะปล่อยเลย ถ้าเกิดนักเตะยังไม่สามารถเรียกฟอร์มที่น่าพอใจออกมาได้นะครับ แล้วก็เริ่มจะมีการมองกองหน้าดาวรุ่งคนอื่นเอาไว้แล้วเนี่ยหลังๆเราจะเริ่มได้ยินข่าวมา แม้เราจะได้ตัวฮอยลุนเข้ามาแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าจะเริ่มมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะคนนู้นคนนี้คนนั้นที่เป็นเกรดรองลงมา ที่สถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าตัวมาร์ซิยาลจะหมดสัญญากับทีมในซัมเมอร์ปีหน้า และทีมก็มีออปชันในการขยายสัญญาเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีด้วยกัน แต่ด้วยผลงานแบบนี้ก็อาจจะไม่หนักแน่นมากพอที่จะช่วยทีมเลือกต่อสัญญา แล้วก็จ่ายค่าเหนื่อยแพงๆให้ต่อไปนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่าสถานการณ์ในใจที่ดูจะ work ที่สุดสำหรับทีม อาจจะเป็นการพยายามขายออกให้ได้ในตลาดหน้าหนาวนะครับ เพราะตอนนั้นนักเตะยังมีมูลค่าอยู่ ดีกว่าปล่อยฟรี แล้วเป้าหมายที่เป็นไปได้ที่สุดมากในตอนนี้ก็คือลีกซาอุนั่นเองนะครับ ด้วยฟอร์มเนาะด้วยเรื่องของค่าเหนื่อย ที่ทีมทั่วไปคงไม่เลือกเสี่ยงเอามาร์ซิยาลไปร่วมทีมนะครับ เพราะฟอร์มไม่ดีจริงๆ ถ้าเกิดจะไป แล้วกะเอาแบบได้ค่าเหนื่อยเท่าเดิมหรือว่าเยอะกว่าเดิม ความกดดันน้อยลงก็ต้องเป็นฝั่งลีกซาอุนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องตัวแทนเนี่ยเริ่มจะมีข่าวลือกับพวกอีวานเฟอร์กูสันที่เป็นนักเตะของไบรตันที่แบบยิงบ่อยๆ แต่ผมว่าข่าวยังเบาบางไปนะครับ ไว้รอข้อมูลเน้นๆดีกว่าแล้วค่อยเอามาฝากกันนะฮะมาร์เซียลอนาคตเริ่มจะ ไม่ค่อยโอเคแหละ เราก็เห็นอยู่ว่าเขาเล่นไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นเทนฮากก็พร้อมปล่อยเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่สื่อบอกมานะฮะโอเค นี่คือทั้งหมดที่หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับ ข่าวมันไม่ได้เยอะมากเนาะทีมชงทีมชาติก็ติดตามกันได้ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะกลับมารายงานตัวกับสโมสรแล้วนะครับ ก็ฝากเอาไว้กับการกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาแล้ว สวัสดีครับ